รอยแตกลายสีขาวรักษาหายไหม อันนี้นะคะเราก็ต้องตอบตรงๆกันเลย ว่ารอยแตกลายสีขาวเนี่ยรักษาค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันได้เกิดพังผืดขึ้นแล้ว แล้วก็เกิดการหดตัวของเส้นใยคอลลาเจนอีลาสตินใต้ผิวแล้ว ดังนั้นการจะรักษาให้หาย 100% แบบผิวที่ไม่เคยแตกลายมาก่อน อันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่ายากค่ะ แต่ว่าสามารถดีขึ้นจนมองแทบจะไม่เห็นได้นะคะ แล้วทีนี้ทุกคนก็คงมีคำถามในใจใช่ไหมคะว่า แล้วแบบนี้ถ้ามันไม่หาย 100% เรายังต้องรักษาไหม แนะนำให้รักษาค่ะ เพราะถ้าไม่รักษาจะเป็นยังไง นี่เลยมันก็จะกลายเป็นรอยแตกลายระยะที่ 3 ก็คือเป็นเส้นขนานผิวฝ่อ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบผิวเหี่ยวๆอะค่ะ ที่เป็นร่องลึกลงไป ดังนั้นรีบรักษาจะดีกว่านะคะ จะไม่หาย 100% เหมือนผิวไม่เคยแตก แต่มันดีกว่าที่เราจะปล่อยจนมันเกิดเป็นผิวหนังแบบเหี่ยวๆย่นๆนะคะ อย่างน้อยดีขึ้นจนแทบมองไม่เห็นได้ ก็ยังดีกว่า